สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ ก็จะมาเล่นเกมนะคะทุกคนมาอยู่ตรงนี้ ไม่เปิดอยู่ไหมเปิดอยู่โอเค วันนี้นะคะก็อืมก็จะมาเล่นเกมเดิมเลยนะคะ เป็น ผู้รอดชีวิตเหมือนเดิมเลยนะคะ เพิ่มเติมคือจะ แซ่บกว่าเดิม เอ้า ทำไม ทำไมเราต้องมาสร้างห้องเองด้วยซึ่งเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปห้องอื่นได้นี่ หืม โอเคมาห้องอื่นแล้วจ้า สวัสดีนะคะทุกคน ตอนเราลงคลิปไปก็ไม่มีคนดูเลยอ่ะดูกันหน่อยนะถ้าไม่ดูอ่ะก็จะไม่ลงคลิปแล้วนะ งอนน่ะ งอนน่ะรู้ไหมเอองอนน่ะ งอนนะหูไหม อะไรอะกำลังรอผู้เล่น กำลังรอผู้เล่นเชื่อมต่อการแข่งขัน โอ้ย ใครเนี่ย I am true อืม อ้าวไม่สามารถเชื่อมต่อได้อีก ได้ไหม เชื่อมได้แล้วใช่ไหม คนสวนนักมนต์ แม่มดสาวโอเคพร้อม แม่มดสาว หญิงตาบอดโอเค จะเป็นหญิงตาบอดเฉยเลยไอ้นี่ ทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมเล่นแต่คุณหมอนะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยมีความดีอย่างหนึ่งนะคะก็คือมันจะชุบแล้วก็มันจะ เคลื่อนตัวทำงานได้เร็วมาก คุณหมอเขาค่าขยันแบบนี้แหละค่ะอืออือ โอ้ โห รอเมื่อลาลัง นานนำนานนานไป โอ้ยพลังงาน ลงพลังงานอาวุธอีกแล้วทำไมมันต้องมาอยู่แต่ตรงนี้อ่ะอืม ครั้งนี้อาจจะดูแซ่บกว่าเดิมนะคะเพราะว่าเพิ่งรู้วิธีการเล่นนะว่าเล่นยังไง เราต้องอย่างนี้ โอ้ย นี่อะไรอ่ะโอ้ยขอลบด้วย ไม่หลบแล้ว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 วิ่ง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 สิวิ่งสิวิ่งสิรออะไรวิ่งสิ เลย เรามาทำตรงนี้ก่อน เราจะใช้มุมมองตรงนี้นะคะ โอ้โอ้ตาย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  ไม่ไม่ไม่เป็นไรลูก สมบูรณ์แบบ เพื่อน โอ้ย รีบไปซะ รีบไปก่อนนะ เอ้ยอย่างซึ้งอะ อุ้ยน้ำตาไหล ซึ้งมากแม่ โอ้ย ก็เอ่อคนที่บอกว่าให้ไปซะเนี่ย ถ้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้ไปก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ชมทางบ้านที่อยากเล่นเกมนี้นะคะ ก็มาเล่นเกมได้นะคะ เกมนี้คือเกมสนุกมากเลยนะ โอเคค่ะทุกคนและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ และถ้าใครอยากให้เล่นเกมแบบนี้อีกก็ พิมพ์มานะคะ ว่าอยากให้แคสเกมแบบนี้อีกนะคะ เออเออแต่แต่แต่ โอเคค่ะทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย